นะคะที่ยังมาทักทายกันเนาะนะคะ ก็ เราไม่ค่อยได้เจอกันนะคะขอโทษขอท้าถ้าไก่อ่านผิดขออภัยนะคะสวัสดีจ้านะคะสวัสดีพี่นางคนงามนะคะ จะไม่เรียกยายนางแล้วนะคุณยายเนียงสวัสดีครับผมคุณยายเนียงก็บอกว่าสวัสดีคุณสังวานนะคะพี่เทพขอโทษขออภัยค่ะพี่เพจสุดที่ซ้อนสวัสดีครับยังเปิดบ้านอยู่โน่นะคะแต่ไม่รู้ผ่านหรือยังก็หายเงียบกันไปหมดอย่างเงี้ยนะคะ แต่ตัวพี่ไก่เองอ่ะพี่ไก่ผ่าน stream แล้วแต่พี่ไก่ก็ทักทายกับพี่วาสนาด้วยนะคะสวัสดีค่ะนะคะน้องดาวสตาร์นะคะก็ทักทายจ้าทุกคนนะคะพี่โบลาบอกว่าได้แต่น้องไมมิ้นก็บอกสวัสดีจ้านะคะกับอาจารย์เทพด้วยนะคะยายนางคนงามบอกว่ากอดจ้าน้องไม้นะคะพี่ทองพูนเชื่อมหลับ บุคคลท่านนั้นนะคะที่สามารถที่จะร้องเพลงให้ผู้อื่นฟังได้ ตัวแกเองไม่ได้นะคะไม่ได้นะคะน้องหนุ่มณัฐชัยก็บอกว่าสวัสดีครับคุณดีมีความสุขนะคะพี่นักการก็บอกว่าคุณสุทธิสอนครับผมนะคะสวัสดีคุณนิรชานะคะมงขุนโทษมากเลยทุกๆกำลังใจน้องบ่าวฝนตกหรือเปล่าวันนี้นะคะที่บ้านพี่ไก่กำลังมาเลย <laughs> นะคะกำลังมาเลยนะคะคือแต่คือเขาเหตุที่เกิดขึ้นนะคะไม่ว่าจะเจออะไรนะคะเรามองไปในแง่บวกนะคะก็จะเป็นสิ่งที่ดีมากเลยค่ะเกตจันเจ้าขาโฮมสเตย์นะคะขอบคุณมากๆเลยสวัสดีน้องไก่พี่เกตมาส่งกำลังใจค่ะขอบคุณมากๆเลยพี่ ส่งปิดอะไรเดี๋ยวส่งปิดช่วยปิดเจ้า <laughs> ขอบคุณมากๆป้าศรีนะคะคุณอาชัยบอกว่า บ้านแม่ยายของผมนะคะเองปาฝนเนี่ยนะคะเราก็เอาแน่เอานอนไม่ได้เนาะนะคะเพราะเป็นธรรมชาติไงคะนะธรรมชาติที่ดีนะคะธรรมชาติที่ดีมากๆค่ะรักๆกอดๆนะคะเพิ่มพลังบวกไปป้าศรีมาสวัสดีค่ะป้าศรีนะคะสวัสดีจ้า ส่ง วันนี้ <coughs> เอาน้ำอุ่นมาด้วยนะคะ <coughs> พี่วาสนาก็บอกสวัสดีคุณสุวรรณานะคะดีค่ะคุณเกตจันนะคะน้องไมมิ้นทักทายกับพี่บัวลานะคะสวัสดีค่ะนะคะพี่นางรักนายบอกว่าจำกันได้ไหมไมมิ้นนะคะ นะไก่เพิ่งเคยรู้นะคะว่าดอกขมิ้นชันสามารถที่จะ รับประทานได้เนาะนะคะเพราะว่าเวลาก็บอกว่าสวัสดีจ้ากับดาวสตาร์ไทยแลนด์ด้วยนะคะคุณนายแม่ทักทายกับพี่บัวลาพิรารัตน์นะคะสวัสดีจ้านะคะพี่สุเพหรือว่าแอบเปิดก็ไม่รู้ วันนี้ยุ่งๆด้วยสวัสดีค่ะนะคะ คุณลีฟอร์มเวิร์สเหรอนะคะถ้าไปหลังบ้านของน้องหนุ่มก็จะได้ความรู้ด้วยนะคะเพราะว่าถึงอย่างเงี้ยนะคะหน้าฝีฮัลโหล <laughs> ยายเลี่ยงนะคะโอ้ไก่นี่ทำเสียงได้เหมือนมากนะ นะคะ นะคะพี่นางนักนายก็บอกว่า <laughs> น้องดาวสวัสดีค่ะนะคะพี่สุพิษบอกว่าสวัสดีครับกับคุณไมมินด้วยนะคะพี่วาสนาบอกไมไทยนะคะสวัสดีเพื่อนรอบห้องจ้านะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจเนาะนะคะนะแล้วก็ นะคะ พี่สุเมธบอกโอ้วันนี้น้องคิมมาบ้านพี่ไก่ได้ต้าเอต้าเอนะคะนะคะน้องคมสันหรือคิมสัน <laughs> คิมสัน อ่านไม่เคยถูกเลยแต่จำแต่ละท่านทานอาหารหรือยังเนาะนะคะวันนี้น้องพี่กุลทานอาหารหรือยังนะคะ พี่ไก่คนสวยยังไม่ได้ทานเลยนี่เป็นไงอะพี่ไก่คนสวยพาเที่ยวนะคะพี่ไลล่าก็จะพาเที่ยวเนาะนะคะ เดี๋ยวต้องแอบไปหลังบ้านพี่ไลล่านิดนึงพาเที่ยวที่ไหน <laughs> นะวาสนาคุณสุพิษน้องไมมิ้นรักทุกคนค่ะนะคะขอบคุณมากๆเลยพี่เกดนะคะเพราะว่าพี่เกดก็คือตอนนี้ยังคอมเมนต์เยอะๆไม่ได้บอกสวัสดีค่ะโบลาพี่ลาลานะคะพี่สุพิษบอกยินดีที่ได้รู้จักครับคุณดาวสตาร์ไทยแลนด์ พี่สุพิษดาวสตาร์ไทยแลนด์หรือว่าเริ่มเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะคะมาถึงนะคะทุกๆท่านนะคะสวัสดี <laughs> ผู้หลักผู้ใหญ่ก่อนเนาะส่งกำลังใจความมีความสุขนะคะขอบคุณมากๆเลยตกมานะคะในช่วงบ่ายๆนะคะแล้วก็ช่วงเย็นๆนี่ก็เป็นฟ้าครึมครึมฝนมันจะตก <laughs> นะสวัสดีนะคะน้องบ่าวแอดนะคะน้องบ่าวแอดก็บอกหมอลำมาแล้วนะคะพี่วาสนาบอกสวัสดีนะคะคุณทัศนีสายบัว <laughs> จิตเองค่ะเปิดตอนไหนเนาะ <laughs> คือพี่ไก่พยายามไปหาเนาะนะคะ นะคะไก่เพิ่งเคยรู้นะคะว่าดอกขมิ้นชันสามารถที่จะรับประทานได้เนาะนะคะเพราะว่าน้องคิมด้วยนะคะพี่สังวานสุวรรณตวนที่ก็ทักทายกับพี่ทองพูนเชื่อมีแรงสวัสดีค่ะนะคะเพจสุทธิสอนบอกสวัสดีครับนั่นคุ้นเคยนะคะถ้าวันไหนเราไม่ได้พูดคุยนะคะเราไม่ได้ไปบ้านไหนนะคะเราจะรู้สึกนะคะคิดถึงนะพี่วาสนาขอบคุณมากๆเราอาจจะคิดเยอะเกินไปนะคะ ไม่เข้าเกณฑ์หรือเปล่าอย่างเงี้ยนะคะไม่เข้าเกณฑ์หรือเปล่าพอทำไปแล้ว ค่ะนะคะน้องดาวสตาร์ก็ทักทายกับอาจารย์เทพสวัสดีจ้านะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะทุกๆกำลังใจกันมาทักทายหาพี่ไก่เนาะนะคะน้องๆนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะ ก็ เราก็จะได้หายคิดถึงกันไปหน่อยนึงเนาะนะคะ มาฟังเด้อครับนะคะกี่โมงคะแจ้งเวลาไก่นิดนึงสามารถที่จะแจ้งเวลาได้เนาะนะคะน้องสมจิตก็ทักทายกับขอบคุณมากๆเลยวันนี้ไม่ได้ไปสวนเหรอคะนะคะฝนตกไหมน้องคิมนะคะ ทานอาหารหรือยังเนาะนะคะสังคมใช่ไหมน้องคิมอยู่ จังหวัดอะไร จำไม่ได้นะคะขออภัยนิดนึงนะคะยายนางคนงานบอกก่อนตกทุกวันนะคะแต่ตกมากตกน้อยแค่นั้นเองวันนี้ก็คือมีตกมาช่วงหนึ่งเนาะนะคะน้องหนูก็ถามน้องหนูก็ทักทายนะคะปูนะคะพี่สังวานให้หัวใจมา3ดวงเลยนะคะ แล้วก็ คุณวันชัยบอกว่าขอสวัสดีเพื่อนๆที่ทักทายนะคะความรู้ดีๆนะคะชอบมากๆเลยนะคะ คือพี่ไก่จำได้ว่าน้องหนุ่มบอกว่า คลิปอยู่รอบตัวเรานะคะส่งไปเลยทำอะไรได้ทาต้า นะคะ คือ <coughs> พอเด็กๆนอนแล้วไก่ก็เลยจะมาอยู่โซนนี้ ไฟอยู่ตรงนู้น <laughs> ต้องมาเปิดคลิปทุกวันครับคลิปยาววันละ3คลิปสั้นวันละ6นะคะพี่ไก่ได้แค่2กับ3นะคะเต็มที่ที่สุดแล้วน้องหนุ่มตอนนี้สวัสดีนะคะน้องไมมิก็บอกสวัสดีจ้านะคะกับอาจารย์เทพด้วยนะคะยายนางคนงามบอกว่ากอดจ้าน้องไม้นะคะพี่ทองพูนเชื้อเมไทยนะคะสวัสดีเพื่อนรอบห้องจ้านะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจเนาะนะคะนะแล้วก็ นะคะ พี่สุเมธบอกนะคะนอนกันเลี้ยงแถวเลยนะคะมีความสุขกันมากเลย นะพี่บัวลาบอกทักทายรอบห้องจ้านะคะคุณสมผลงานผลผลิตที่ดีเนาะนะคะก็อยู่ในความใกล้ชิดการดูแลที่เป็นอย่างดีด้วยเนาะนะคะ นะคะก็จะเป็นวันที่ดีๆในทุกๆวันเลยนะคะคือถ้าเราเริ่มต้นในสิ่งที่ดีนะคะเรามีขอบคุณมากๆเลยวันนี้ไม่ได้ไปสวนเหรอคะนะคะฝนตกไหมน้องคิมนะคะ ทานอาหารหรือยังเนาะนะคะเนาะนะคะ บ้านพี่ไก่นะหูตกทุกวันแต่ตกแบบไม่เยอะนะคะตกแบบไม่เยอะแต่ก็คือพี่สอนบอกสวัสดีครับขอบคุณมากๆเลยนะคะเยไทยก็บอกว่าสวัสดีพี่แมวเนาะกับพี่ทองพูนเชื้อมีแรงนะคะพี่สอนเพจสุด <laughs> นะคะ น้องพี่กุลก็บอกกับน้องไม้นะคะบอกน้องไม้ไม่เปิดบ้านเลยนะคะเพื่อนแต่ละท่านทานอาหารหรือยังเนาะนะคะวันนี้น้องพี่กุลทานอาหารหรือยังนะคะ พี่ไก่คนสวยยังไม่ได้ทานเลยนี่เป็นไงอะพี่ไก่คนสวยยังเปิดบ้านอยู่เนาะนะคะแต่ไม่รู้ผ่านหรือยังก็หายเงียบกันไปหมดอย่างเงี้ยนะคะ แต่ตัวพี่ไก่เองอ่ะพี่ไก่ผ่าน stream แล้วแต่พี่ไก่นะคะปังมากพี่วาสนาก็คือรอตรวจสอบอยู่เนาะนะคะแต่พี่วาสนาเขาได้จำไม่ได้ว่าได้น้องโบหรือเปล่าแต่ว่าผ่านเรียวแล้วนะคะนะน้อง ได้นะคะก็จะได้ไปเป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะคุณบุญยังเนี่ยเหมือนเคยมาบ้านไก่แล้วนะคะสวัสดีทุกท่านพี่สอนบอกสวัสดีครับขอบคุณมากๆเลยนะคะเยไทยก็บอกว่าสวัสดีพี่แมวเนาะกับพี่ทองพูนเชื้อมีแรงนะคะพี่สอนเพจสุดสมิงมนนะคะสวัสดีครับทุกท่านนะคะขอบคุณอาจารย์ปามากๆเลยนะคะที่เข้ามาทักทายพูดคุยนะคะปังมากพี่วาสนาก็คือรอตรวจสอบอยู่เนาะนะคะแต่พี่วาสนาเขาได้จำไม่ได้ว่าได้น้องโบหรือเปล่าแต่ว่าผ่านเรียวแล้วนะคะน้องแรงบอกสวัสดีอาจารย์เทพสถาปัตย์นะคะยายไทยก็ทักทายกับดาวสตาร์ไทยแลนด์ทักทายจ้านะคะกับ บุคคลท่านนั้นนะคะที่สามารถที่จะร้องเพลงให้ผู้อื่นฟังได้ นกเองไม่ได้นะคะไม่ได้นะคะน้องหนุ่มณัฐชัยก็บอกว่าสวัสดีครับคุณเอไทยนะคะพี่เทพถาปัดบอกว่า คุณลีสวัสดีมีความสุขนะคะคุณลีขอบคุณมากๆเลยนะคะที่มาค่ะนะคะก็พี่เกดจันเจ้าขาก็บอกว่าสวัสดีทุกคนรอบห้องนะคะเกดนั่งฟัง ทักทายมากไม่ได้มิ้งก็ทักทายกับคุณใบตองกุ้งแห่งแขก <laughs> สวัสดีค่ะนะคะแล้วก็น้องพี่กุ วันนี้ <coughs> เอาน้ำอุ่นมาด้วยนะคะ <coughs> พี่วาสนาก็บอกสวัสดีคุณสุวรรณานะคะถึงบอกอยู่เป็นประจำเลยว่ากำลังใจเป็นสิ่งที่ดีนะคะถึงแม้ว่า เราจะผ่าน stream แล้วนะคะแต่กำลังใจในการที่จะเดินหน้าต่อไปนะพูนะคะพี่สังวานให้หัวใจมา3ดวงเลยนะคะนะ